สวัสดีค่ะ มาพบกับตุ๊กตาอีกแล้วนะคะ ที่ฟอร์ดสาขากาลาประพฤกษ์ค่ะ วันนี้ตุ๊กตาจะพามาดู เจ้าตัว Ranger XLS คันนี้ค่ะ ว่ามีชุดแต่งอะไรมาบ้าง แต่อย่าลืมนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นที่จัดชุดแต่งของ Hamer มา ว่ามีอะไรขึ้นมาเพิ่มเติมจากรีวิวเดิมๆที่ตุ๊กตาทำมาแล้ว อันนี้เป็นรุ่น XLS จะมีตัวไหนมาบ้าง เชิญค่ะ ในส่วนแรกนะคะจะเป็นกันชนของ Hamer ค่ะ ที่ติดมาจะกันชนรุ่นนี้นะคะ จะเป็นของ King Series ค่ะ ขนาดของเขาจะใหญ่โตมากแล้วก็มีความทนทานและแข็งแรงนะคะ และในส่วนของด้านล่างของเขานะคะ ก็จะมี แผ่นกันกระแทกถึงขนาด 3 ชิ้นให้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นชิ้นที่ 1 แล้วก็ส่วนตรงกลางเป็นชิ้นที่ 2 แล้วก็มีด้านที่มีเป็นเกียร์เป็นชิ้นที่ 3 ค่ะ ขยับมาดูด้านข้างกันนะคะ ว่า XLS คันนี้มีแต่งเพิ่มเติมมาอีกหรือเปล่า โอเค ส่วน XLS คันนี้นะคะ ใส่แม็กขอบ 20 ค่ะ แล้วก็เป็นยางของซูมแม็กนะคะ ขนาดของเขาจะอยู่ที่ 275/55 ค่ะ ยางของเขาจะเป็นยางขอบ 20 มียก 2 นิ้วให้ด้วยนะคะ เชิญเข้ามาค่ะมาค่ะ และอย่าลืมนะคะ เห็นไหมคะ ด้านบนของเรา เป็น ราวหลังคา ที่มี ขนาดใหญ่ และเป็นยี่ห้อของ Hamer แต่รุ่นของเขาชื่อรุ่นโซล่าค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ขยับมาด้านหลังค่ะ ในส่วนของกัน roll bar ของเรานะคะ ก็จะเป็นรุ่น Night Fury ค่ะ ก็จะมีขนาดที่ใหญ่แล้วดูแบบบึกบึนมาก สวยงามมากเลยค่ะ ขยับขึ้นมาอีกนิดนะคะ นี่ เห็นไหมคะ กันชนท้ายของเราก็ยังมีอยู่ค่ะ กันชนท้ายของเราก็ยังเป็นของ Hamer เหมือนเดิมนะคะ รุ่นของเขาจะเป็นรุ่นโนวาค่ะ ในส่วนตรงนี้ แล้วช่วงของตรงนี้นะคะ ก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมเพื่อ ใช้อุปกรณ์ลากจูงได้ค่ะ เราลองชมนะคะว่าในรุ่นของ XLS คันนี้กับชุดแต่งของ Hamer จะสวยงามแค่ไหน เชิญชมดูรอบคันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับเจ้าตัว Ranger XLS คันนี้ค่ะ กับชุดแต่งของ Hammer จัดเต็มแบบนี้นะคะ ถ้าสนใจหรืออยากชม ชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้เชิญชมที่โชว์รูมสาขากาลาประพฤกษ์ได้นะคะ หรือโทรติดต่อตุ๊กตาได้ค่ะ ที่เบอร์ 0988132749 ตุ๊กตารออยู่ที่โชว์รูมทุกวันเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ